Swimsuit Competition Preliminary มาค่ะอุ้ยเปิดได้เลิศมาก ขนลุก นี่คือ prelim นะเธอ อ๋อชุดว่ายน้ำสวยมาก Two piece อ๋อลอด I got you เลิศมากค่ะ มาค่ะเชียงใหม่ เดินดีมากชมพูเชียงใหม่อ๋อจริตควงแบบเลิศมาก มาแล้วค่ะตัวจี๊ด เลิศ energy เลิศมากลูกอ่ะเดินให้ดูซิเลิศ จริตเดินหลบใหม่เลิศมาก โอ้ไม่ผิดหวังเลยลูกน้ำเพชร เออดูเป็นจริงเป็นจังได้ โอ้โห จริตหมุนเลิศมากละมุน น้ำเพชรนครสวรรค์มันได้ใจจริงๆเลิศ เลิศนครสวรรค์ มาน่านมา สวย สวยมาเลย ว่ายน้ำได้เดินดี น่าน โหดนตรียั่วใจมาก พะเยา เลิศลูกสาวมาค่ะ หุ่นดี เดินดี โอ้โหพะเยา ใส่ได้อีกลูกเร็วๆ พะเยาสวยมาก เดินดีทิ้งสะโพกเลิศ เลิศ ก็เต้นไปเลยสิคะไหนๆก็ได้ airtime แล้ว เพลงมันขนาดนี้มันต้องเต้นถูกแล้วค่ะลูก ดีมากพี่จีบ
สนับสนุนโดยบารมีบิวตี้
โหพี่จิตรก็เลิศมาก โอ้ยพี่จิตร พี่จิตรดีมาก เธอ ตายละ ภาคเหนือ ชบูรณ์สวย มาแพร่มา มาริมา สวยมาก มาริมาสวยมาก เงี้ย มา โอ้โห ดูระเบียบการจัดนิ้วมือเลิศ
สนับสนุนโดยบริษัท
เลิศ ผมสวย โห เลิศมากลูกศร โอ้โห โหการประกาศนะมันก็ต้องเป็นชื่อจังหวัด จะมาเพิ่มอะไรขึ้นมามันไม่ดูไม่โอเค มาบิวตี้
สนับสนุนโดย
เลิศ
Organization
เลิศ เลิศ ขอนแก่นเลิศ เออจริตเดินถอยหลัง เลิศมากบิวตี้ ควีนพาร์คเลยบิวตี้นะ บิวตี้ขอนแก่นเลิศมากลูก เลิศ เลิศ เลิศ
จากจังหวัดชัยภูมิ
ทิ้งสะโพกได้ดีมากเออจริต เออควงสะโพกหนึ่งเลิศ ท็อปห้าอีสานต้องมีชัยภูมิ ไม่มีไม่ได้โกรธ และหน้าสวยมากลูก อ่ะบุรีรัมย์มาโลกเดินให้ดี
บริษัทตูนดาราจำกัด
สวย ดี ดีบุรีรัมย์ เออ เลิศ
สนับสนุนโดยบริษัทไบรท์ชนคอร์ปอเรชั่นจำกัด โดยชนภู ชนภู
เดินดีผมพริ้วไหวทิ้งสะโพกเลิศโพสเลิศ เลิศม้วนดีเลิศ ศรีสะเกษดีเอิร์กอาร์คได้ โอ้เลิศ ศรีสะเกษดีมาก ดี คิ้วน้องหายไปไหนอ่ะเหมือนคิ้วไม่มีเนาะ
ชัยภูมิ
เหมือนคิ้วโลนอ่ะลืมเขียนคิ้วหรือเปล่าลูก ชุดว่ายน้ำคอลเลกชันนี้เลิศมากเลยนะ สวยจังเลย มา น้องเกม เลิศ
สนับสนุนโดยร้านอภัยยนต์อะไหล่จังหวัดสุรินทร์บริษัท
เออ อย่างนี้สิ
สองศูนย์สองศูนย์จำกัด
เอาอีกเกม เลิศ นี่สิเกมสุรินทร์ เต้นหน่อยไหม เดินแข็งแรงมาก อ๋อเลิศ ไม่อาหึมอาหึมแล้วนะคะ เดินดีสวยมาผมสวยมาก โอ้โหเพลงแบบ โอ้โหสวยมาก โอ้ my god จบที่อิงฟ้า เลิศ
สนับสนุนโดยอนิสะเมคอัพ
น้อง ตัชตัชตราด โหเธอจะชอบเธอเดินมาก จริตเขาได้อีกลูกตราด หมุนได้ดี เลิศ โยกให้แม่ดูหนึ่งสเต็ป เลิศยกอีก เอออย่างนี้สิต้องอย่างนี้สิ หนูได้ใจมาก ตราดแม่จะจดหนูหนึ่งในห้า โพลของแม่ อนครนายก
สนับสนุนโดย Elegant Model Personality
เออเอาสิ โอ้ยหน้าแบบ แม่เสือสาวพร้อมจะขย้ำเหยื่อแล้ว เออจริตอ่ะ โอ้ยหนูเซ็กซี่มากซาซี่มาก หุ่นเลิศ เออ โอ้ย จริตยิงฟันแบบ โอ้เลิศ
สนับสนุนโดย
มาจริตมาสิ
Forest Cafe นครปฐม
เลิศ มามืดดีมากเธอ คนที่แบบ ไม่จับตามองอ่ะตราดอ่ะดีมาก เลิศกัดปากหนึ่ง ก็เพลงมันขนาดเนี้ยมันก็ต้องขนาดนี้แหละนะใช่ไหมลูกเนาะ นนทบุรีมาลูก
สนุนโดย All Star Entertainment
เลิศ ได้ มามาหนูต้องเต้นให้แม่ดูนะ เอาสักหนึ่งแปดสิ เลิศ เลิศ อ๋อเนี่ยโอ้โห ขอหนึ่งแปดก็ได้หนึ่งแปดจริงๆมันได้มาก โอ้ยนนทบุรี มันขนาดนี้มันไม่ผิดลูกเพราะว่าเพลงมันขนาดนี้เราต้องไปสุด เลิศอ่างทองหนูดี อ่ะเดี๋ยวได้แม่ดูสับๆหมุนเลิศ โอ้โหฟาร่าหนูพลิ้วได้ ดี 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 เลิศ กองเชียร์กิด ใจจะขาดเลยโอ้ยอ่างทอง ดีอ่างทองเลิศ เลิศ เต้นให้แม่ดูสักสองแปดสิเอาหนึ่งแปดพอ เลิศ
สนับสนุนโดย Blue Icon Thailand Junior Yachting ไลฟ์สไตล์
นอรี่สวยมาก เลิศ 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 เดินดีมากนอรี่หมุนดี เลิศ จริตนาง จริตนางยังอยู่ กระบี่นะคะ เปิดคนแรกก็ดีเลย ปราด้ามา เลิศ
โดยร้านคุณชาชม
มา เลิศ ปราด้าวันนี้สวยเซ็กซี่มากลูก ดี
สนับสนุนโดยร้านอาหารตู้กับข้าวจังหวัดภูเก็ต
ดี
ธีรศักดิ์ผลงาม
ดีสั่งผมแล้วเลิศ โอ้ยสวยมาก โอ้ยเซนิดนึง โอ้อีก มาระนอง เลิศ เออเอาสิเลิศจริตหลบไหมเลิศ เดินดีด้วยระนอง เลิศ เลิศ ดีอ่ะ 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 เลิศมันต้องอย่างงี้สิ หืม ความเอิกอากันเนาะ
สนับสนุนโดยไอวอรี่คลินิกศูนย์ศัลยกรรม
มาแล้วค่ะเลิศจริตหลบไม่เลิศ โอ้ยหุ่นนาง หุ่นสมส่วนมาก เลิศทัสเอลเลิศ มือถูกต้อง เลิศสุรัตน์มาดี ยังไงดี สุราษฎร์ธานีเธอมาแล้วค่ะ จบไปแล้วค่ะ preliminary มีใครบ้างเอ่ยคะที่ ท่านผู้ชมทางบ้านคิดว่าน่าจะเข้ารอบ Top ยี่สิบ นะคะ คิดว่าตัวเต็งก็น่าจะเข้าหมดในรอบ ยี่สิบ สิบคน อาจจะมีตัวเต็งหลุด ม้วนกันเข้าไปลูกเต้นกันเข้าไปได้อีก เลิศ ขอนแก่นดีมาก จอยสุดๆ และนี่คือรอบ preliminary นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ
สองพันยี่สิบสอง นั้นนะครับ
คิดว่าถูกใจใครบ้างนะคะ Top ยี่สิบ
รับชมได้ตั้งแต่เวลา
Top ยี่สิบ มีดังต่อไปนี้นะคะ คือ
YouTube Channel Grand ที วีามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ
ก็ไล่เป็นภาคไปเลยเนาะ
ท่านไหนนะครับที่อยากจะมารับชมบรรยากาศ
หนึ่งแพร่เชียงใหม่นครสวรรค์พะเยาลำปาง
Facebook Fanpage Miss Grand
ขอนแก่นชัยภูมิศรีสะเกษสุรินทร์อำนาจเจริญ
วันดังกล่าวตั้งแต่เวลา
กรุงเทพมหานครตราดอ่างทองสมุทรสงครามนนทบุรี
และถ้าเกิดว่า
กระบี่
บัตรแล้วนะครับก็สามารถมาสนุก
กาญจนบุรีภูเก็ตระนองสุราษฎร์ธานี
ว่าใครจะได้เป็นทีม
นะคะ
สองพันยี่สิบสอง ทีมใหม่ครับ
นี่คือ Top ยี่สิบ ของ ช่อง JeeSwissTV นะคะ แต่วันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้ว ถ้าเกิดใครชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง JeeSwissTV ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ซ้อมเสมือนจริงนะครับให้